จะก็มาตาปิตุอุปถาโกนามะธรรมดาบุคคลผู้บำรุงมารดาบิดา วิสปีเตนะสเรนะ วิโทปิ แม้ถูกลูกศรอันกำซาบด้วยยาพิษ ยิงแล้ว มุจติย่อมพ้นมรณะทุกขโตจากทุกข์คือมรณะได้ สุวรรณสามโมวิยะเหมือน สุวรรณสามโพธิสัตว์ฉะนั้นคโตปิแม้ไปสู่ยักขสันติกังสู่สำนักของยักษ์ มุจติย่อมพ้น มรณะทุกขโตจากทุกข์คือมรณะได้ สุตันตโนนามะทุกขโตโพธิสัตโตวิยะ เหมือนพระโพธิสัตว์ทุกขโตผู้เข็นใจสุตโนนามะชื่อว่า สุตนะฉะนั้น ทิโตปิแม้ดำรงอยู่ รักขิตฐานี ในสถานที่ เตนะอันเขารักขิตะรักษาแล้ว มุญจติย่อมพ้นทุกมรณะทุกขโตจากทุกข์คือมรณะได้ นันทิยมิโค วิยะโพธิสัตโต เหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เป็นเนื้อชื่อว่านันทิยะ ฉะนั้น ภัทโทปี แม้ติดปาเสบ่วง มุจติย่อมพ้น ทุกมรณะทุกขโตจากทุกข์คือมรณะได้ คิชราชา วิยะ โพธิสัตโต เหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เป็นพญาแร้ง จะและ สุวรรณราชา วิยะเหมือนพญานกแขกเต้าฉะนั้น พันธเนนะพันโทปิพัทโทปิแม้ถูกเครื่องผูก นะแม้ถูกผูกด้วยเครื่องผูก มุจติ ย่อมพ้นมรณะทุกขโตจากทุกข์คือมรณะได้ นาคราชาวิยะ เหมือน นะ โพธิสัตว์โตพระโพธิสัตว์นาคราชาผู้เป็น พระยาช้างฉะนั้น ตารปเพในข้อนั้น อิมานิวัตถุนี้มีเรื่อง เหล่านี้ นิทัศนานี้เป็นอุทาหรณ์ อตีเตในอดีตกาลโพธิสัตโตพระโพธิสัตว์ ตาปโสหุตวาเป็นดาบส สุวรรณสามโมนามะ ชื่อว่าสุวรรณสามวสันโตอยู่ อัสมีในอาสม สกกะทัตติเยที่ท้าวสักกะประทานให้ ตีเรใกล้ฝั่ง มิคสมตายะนามนัตถิยา ใกล้ฝั่งแห่งนัตถิยาแห่งแม่น้ำชื่อว่ามิคสมตา พาราณสียังในกรุงพาราณสีปฏิชักขิ ปรนนิบาตมาตาปิตโรมารดาบิดาอัตโนของตนอัตเทผู้มีจักขุบอด สกจังโดยเคารพ ตถาในกาลนั้น พาราณสียังในกรุงพาราณสี ปิระยะโขนามราชาพระราชาพระนามว่าปิระยะ นิยาทิตวามอบรัชชังราชสมบัติมาตุแก่พระมารดา มิคะมังสะโลเพนะด้วยความโลภในเนื้อมิคะ เอโกวะพระองค์เดียวเท่านั้น คันตวาเสด็จไปหิมวันตังสู่ป่าหิมพานต์ วทิตวาฆ่ามิเคเนื้อทั้งหลายแล้ว ขาทันโตมังสางเสวยเนื้อวิจรันโตเสด็จเที่ยวไป ตังฐานังปตวาถึงที่นั้นแล้ว ทิสวาพบ มิคะปทะวรัญชัง รอย แห่งเท้าของเนื้อ ปณิยัคขหนติเถ ที่ท่าตักน้ำดื่ม สามสะของ สามดาบส สาเขหิ เอากิ่งไม้ โกทกังกตวา กระทำให้เป็นซุ้ม นีลิยิตวา ซ่อนอยู่แล้ว ทิสวาเห็น สามัง สามดาบส มิคะคณะปริวุตัง ถูกหมู่ มฤคแวดล้อม อาคันตวามานะหาตวาอาคัจฉันตัง กำลังไป สายันหาสมเยในเวลาเย็น วิชิ จึงยิงสเรนะด้วยลูกศรวิสปิเตนะ อันกำซาบด้วยยาพิษโพธิสัตโตพระโพธิสัตว์ปฏิตวา ล้มลงนิปันโน นอนแล้ว ปริเยสันโตแสวงหา อปราธการนังบุครังบุคคล ผู้ทำผิด อภาสิได้กล่าวมุทุกังวาจาวาจาอันอ่อนหวาน ราชาพระราชาตังวจนังสุตวาทรงสดับคำนั้นแล้ว จินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่าอายังปุริโสบุรุษนี้ มยาวิชิตวาปฏิโตปิ แม้ถูกเรายิงให้ล้มแล้ว ณ อโกสติ ก็ยังไม่ด่า ณปริภาสติก็ไม่ว่ามังเราเลย เอวะเลย สมุทาจรติ ย่อมร้องเรียกปิยวจเนนะด้วยถ้อยคำอันน่ารักอิติดังนี้ คันตวาจึงเสด็จไปสันติกลางสู่สำนักตัสสะ สามสะ ของสามดาบทนั้น ทิสวาเห็นตังสามัง สามดาบทนั้น ทุกขิตังประสบทุกข์แล้ว สยังพระองค์เองปโรธิ ก็กันแสง ตถาในการนั้น เทวธิตาเทพธิดาคันธ มาทวาสีนิ ผู้อยู่ประจำเขาคันธมาศวสุธรีนามะชื่อ ว่าวสุธรี มาตุภูตะบุพา ผู้เคยเป็นพระมารดา มหาสัตตสะของ พระมหาสัตว์ สัตมีอัตภาเวในอัตภาพที่เจ็ด ตังกรณัง รู้ ตังกรณังเหตุนั้นแล้ว จินเตตวา จินเตตวาจึงคิดอิติว่า สเจ ถ้าว่าอหังเรานะคมิสัง จักไม่ไปตถฐานี นะคมิสังจะไม่ไปตถฐานีในที่นั้นไซ สามโมสามดาบทมมะปุตโตผู้เป็นบุตรของเรามริสติจักตาย ตัสมิงสามีคันเมื่อ สาม ดาบทนั้นมเตตายแล้ว มาตาปิตโรมารดาตัสสะ มารดาสามสะของ สามดาบท นิราหาราหุตวาก็ จักไม่มีอาหารสุสิตวา สู้ผอมมริสันติจักตาย ราชาปิแม้พระราชาภริตหัตถโย จักมีพระหทัยแตกบริสติจักสวรรคต ภริตหัตถโยจักมี พระราชหฤทัยแตก มริสติสวรรคตปณะแต่มยิเมื่อเราคตายะไปแล้ว ราชาพระราชาคันตวาจักเสด็จไป อัสมังสู่อาสม อาเนสตินาม มาตาปิตโรมารดาบิดาสามสะของสามกุมารมา เตมาตาปิตโรบิดา มารดาและบิดา สามกสะของสาม สามสะของสามดาบทนั้น อาคตวามาแล้วกริสันติจักกทามสัจจิกิริยัง สัจจกิริยา อหังปิแม้เรากริสามิก็จักทำ เมปุตโตบุตรของเรารพิสติจักลอดชีวิตตัง ชีวิตเอวังด้วยอาการอย่างนี้ มาตาปิตโรปิแม้มารดาบิดาอาสะของเขา ปฏิรพิสันติจักกลับได้จักขูนี้จักโซ ราชาปิแม้พระราชาสุตวาจัก สดับเทศนางเทศนาสามสะ ของสามดาบท นครังคันตวาเสด็จไปสู่พระนคร กตวากระทำปุญญานิบุญทั้งหลายทานาทินิมีทานเป็นต้น รัชชังการเรตวาของราชสมบัติธรรมเมนะโดยธรรม โอปชิสติ บังเกิดสักเคในสวรรค์อิติดังนี้แล้วคันตวาไปแล้วตถาฐานีในที่นั้น กายเยนะมีกายอธิสมา เนนะ อันไม่ปรากฏอากาเสทัตมายืนในอากาศ อาหะกาวอิติว่า มหาราชะมหาราชเจ้าตวังพระองค์ โปเสหิจงเลี้ยงดู เตมาตาปิตโร มารดา และบิดาทั้งหลายเตเหล่า สามสะของสามเตเหล่านั้น อุโพทั้งสอง อันเทผู้มีจักขุบอด สามโมวิยะ เหมือนพ่อสามเถิด เอวังภาเวสันเตเมื่อ เป็นอย่างนั้น ตยา พระองค์ สุคติคันธภาภวิสติ จักเสด็จ ไปสุคติ หรือใครจะแปลตามหลักไวยากรณ์ว่าสุคติ ตยา คันตภาภวิสติจักเป็นอันพระองค์พึงไป นี่ก็ได้นะครับอิติดังนี้ ตังวัจนังสุตวาราชาพระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว คันตวาเสด็จอาสมังยังอาสม อุปทหิตุงเพื่อบำรุงเตมาตาปิตโรมารดาและบิดา สามสะของสามเตเหล่านั้น สัพพังตังปวัตติงกเทตวาตรัสบอกเรื่องราวทั้งหมดแล้ว วุตเต วัจนีมาตาปิตุหิ เมื่อมารดาบิดานะครับขึ้นมา วัจนี แล้วก็อนาภิตาคนกล่าวก็ สามสะ มาตาปิตุหิ แปลกรรมวาจกประโยคพุทเตนะครับล้ม แปลอนาภิตาขึ้นก่อน สามสะ มาตาปิตุหิ วัจนีวุตเตครั้น เมื่อมารดาบิดาของ สามดาบทบุตเตทูลอิติว่า มหาราชะมหาราชเจ้า เตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเห ขอพระองค์ เนถะโปรดนามอัมเหข้าพระองค์ทั้งหลาย ตถาธานีไปในที่นั้นเถิดอิติดังนี้ ตถาอากาสิได้กระทำอย่างนั้นแล้ว เตมาตาปิตโร มารดาบิดาสามัสสะของสามเตเหล่านั้นอาคันตวามาแล้ว อกังสุได้กระทำสัจจิกิริยังทำสัจจิ กิริยาสัจจกิริยา สัตตหิคาถาหิด้วยคาถาเจ็ดคาถา อาธิกาหิอันเป็นต้นอิติว่า <coughs> อยังสามโมสามดาบทนี้ธรรมจารีมีปกติประพฤติธรรม ปุเรในการก่อน เยนะสัจเจนะด้วยสัจจะใด เตนะสัจจวัชเชนะด้วยการกล่าวสัจจะนั้น วิสัง ขอพิษ สามสะของลูกสามดาบท หันยตุจงหายไปติดังนี้ ตถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้นปทัสสะบทว่าสัจเจนะ อัตโถแปลว่า สภาเวนะ ด้วยสภาพภูเตนะอันเป็นจริงปทัสสะบทว่าธรรมจารี อัตโถคือทัสสะกุศลกรรมปทะธรรมจารี ผู้มี ปกติ ประพฤติธรรมคือกุศลกรรมบท10สามโมสามดาบท ปริวัติตวานิปชิ พลิกตัวนอนแล้ว อัฏฐลำดับนั้นเทวตาปิแม้เทวดา สัจจกิริยังอากาสิ ได้ทำสัจจกิริยาทวีหิคาถาหิด้วยคาถาสอง อาธิกาหิเป็นต้นอิติว่า อหังเรา นิวาสีนิ ผู้อยู่ที่ คันธมาทนี เขาคันธมาศจิรังรัตติงสิ้นกาลนาน โกอัญโย โกใครใครอัญโยอื่น ปิยตโรผู้เป็นที่รักกว่า สามเมนะหรือสามมาหิตัวนี้เป็นตติยาพันธ์นะครับกว่าลูกสาม เมของเราณวิชติ ไม่มีเลย เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวสัจจะนั่น วิสังขอพิษ สามสะของลูกสามดาบส หัญญตุจงหายไปอิติดังนี้ สัจจกิริยาวเสนะ ในเวลาจบสัจจกิริยาตัสสาเทวตายะของ เทพธิดา หรือว่าเทวทีตุนะครับ ของเทพธิดานั้น สามโม สามดาบท อโรโคหุตวา ก็หายโรค สมุตหิลุกขึ้นแล้ว อัจฉริยวัตถุเรื่อง อันน่าอัศจรรย์สัพพังทั้งปวง คือ อโรคภาโว ความไม่มีโรคจะหนึ่ง มาตาปิตุนางจักขุปฏิลาโภ การกลับได้ดวงตาของ มารดาบิดาจะหนึ่ง อรุณคมนางการขึ้นแห่งอรุณจะหนึ่ง เทวตานุภาเวนะเตสังจตุนังอัสมีปากตะภาโว ความที่ชนจตุนังชนานาง ความที่ชนทั้งสี่ เตสังนั่นปากตะปรากฏอัสมีในอาสม เทวตานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่ง เทพธิดาจะหนึ่ง อโหสิได้มีแล้ว เอกคณีเยวะในขณะเดียวกัน ทีเดียว อิติด้วยประการฉนี้ อัฏฐทีนั้นโพธิสัตโตพระโพธิสัตว์เทเสนโต เมื่อจะแสดงธรรมังธรรมรัญโยแด่พระราชาทเวคาถาอภาสี ได้กล่าวสองคาถา